ผมมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับ เป็นกรณีที่ นายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ด้านกิจการบริหารการเลือกตั้ง จนคนสงสัยแล้วนะครับออกมาพูดแต่ละครั้งเนี่ยว่า ท่านสมชัยเนี่ยท่านรีบไปไหนครับ อายุการทำงานเทอมนี้ของกกต. 7 ปีนะครับ แต่ท่านรีบมากครับจนคนบอกว่าสมชัยเยอะไปแล้วครับ ออกมาพูด3เวลาหลังอาหาร แล้วหลักฐานเนี่ยปรากฏชัดเจนหลายเรื่องนะครับ ไปทำในสิ่งที่ธุระไม่ใช่ สิ่งที่ควรทำไม่ทำครับ แต่สิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ ไม่ใช่ธุระของตัวเองนั้นไปทำเช่น ออกมาบอกว่า ได้ทำหนังสือนัดนายกรัฐมนตรีให้มาหารือกับกกต.จะมาวันไหนก็ได้ไม่สะดวกก็เป็นจันทร์อังคารจันทร์อังคารหน้าไม่สะดวกก็เลื่อนไปเรื่อย ที่สุดถ้าไม่สะดวกอาจจะเปลี่ยนที่คุยไปเรื่อยๆอาจจะนัดหมายโรงแรมอื่นๆไปเรื่อยๆสุดท้ายอาจจะเป็นโฟร์ซีซั่น ผมไม่อธิบายความต่อประเด็นนี้แหละครับแต่ผมว่า หลักฐาน ที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กคลิปเสียงคลิปภาพที่นายสมชัยไปพูดนั้น มันสะท้อนตัวตนของนายสมชัยชัดเจนครับ ว่าแท้ที่จริงแล้วนายสมชัยนั้นเป็นแฟนคลับรายการสายล่อฟ้า เป็นแฟนคลับตัวยงที่ดูการปราศัยและเสพติดความรุนแรงจากเวทีกปปส. นายสมชัยต้องรู้ด้วยนะครับว่าคดีว5 โฟร์ซีซั่นเนี่ยอัยการสั่งฟ้องนะครับผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่เอาละครับเจตนาที่พูดเนี่ยชัดเจนครับว่า เกินจากวิสัยที่คนเป็นกกต.ด้านกิจการการเลือกตั้งจะคิดจะพูด และผมได้สอบถาม คณะทำงานของนายกรัฐมนตรี สอบถามเลขาธิการนายกรัฐมนตรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทั้งฝ่ายข้าราชการประจำฝ่ายการเมืองพบว่า ไม่มีหนังสือเชิญใดๆครับ จากนายสมชัยศรีสุทธิยากร แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่นายสมชัยพยายามทำนั้น เป็นการกระทำที่ธุระไม่ใช่แล้วก็ จ้องที่จะล้มและเลื่อนการเลือกตั้ง ซึ่ง มีนักวิชาการด้านกฎหมาย ออกมาพูดมากมายมาถามนายสมชัยมากมายว่า ตกลง เลื่อนการเลือกตั้งเนี่ย มันเลื่อนได้เนี่ยด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราไหน นายสมชัยก็ตอบไม่ได้ ในขณะที่ การใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ามีคนไปทำเรื่องทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศจำนวนมากแล้วครับ จากนี้ไปก็เหลือเวลาอีก10 กว่าวันจะถึงวันเลือกตั้ง สิ่งที่นายสมชัยบอกว่าจะไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะหรือไม่ ก็จึงเป็นประเด็นคำถามครับว่า แสดงว่า3 เวลาหลังอาหารที่สมชัยพูดก็คือหาเหตุที่จะ ล้ม-เลิก-เลื่อนการเลือกตั้ง ผมขอ ส่งเสียงนี้ไปยังสี่เสือกกต.ที่ท่านถูกสรรหามาจากกระบวนการสรรหาที่ผมเชื่อว่า ควรจะได้บุคลากรคุณภาพแต่มีปัญหาเพียงคนเดียว คือนายสมชัยเนี่ยครับ แล้วท่านจะยอมให้นายสมชัยเพียงคนเดียวเนี่ยมาทำให้ภาพลักษณ์ของสี่เสือกกต.เสียหาย ไปอีกนานแค่ไหนอย่างไร ซึ่งประเด็นข้อกฎหมายเรื่องของการเลื่อนเลือกตั้งไม่ได้ เรื่องของการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นโมฆะซึ่งมันจะต้องรอให้การเลือกตั้งผ่านพ้นไปซะก่อนแปลว่า จะร้องว่าเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะต้องผ่าน2 กุมภาพันธ์ไปก่อน แต่ระหว่างนี้เหมาะสมหรือไม่ที่นายสมชัย พูด ปลุกระดมให้คนเกลียดชังสร้างบรรยากาศสถานการณ์การเผชิญหน้าสร้างความตึงเครียด เหน็บแนม ดูหมิ่นผู้นำประเทศ เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่และผมขอเรียกร้องสี่เสือกกต.ครับให้ท่านได้ออกมาแสดงท่าทีแล้วก็จุดยืนอย่างที่ผมเรียนครับว่า เลือกเอาครับท่านจะเป็นกกต. 7 ปีหรือกกต. 6 เดือน แต่ท่านจะอยู่ครบหรือไม่ก็ตามแต่ถ้าท่านยังปล่อยให้นายสมชัยได้แสดงวาทกรรมได้แสดงจุดยืนท่าทีแนวคิดแบบนี้ นั่นคือบ่อนทำลายภาพลักษณ์ของสี่เสือกกต.ที่เหลือครับ